สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาลงสูตรหวยลาวพัฒนา 4 ตัวนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ประจำงวดวันที่ 26 เดือน 7 2567 ก็มาดูวิธีคิดนะครับ แอดจะไม่ทำย้อนให้ดูนะครับ แอดจะทำงวดใหม่เลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ส่วนสูตรหลักร้อยหลักพันแอดได้ทำไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะบอกกันใหม่นะครับ ก็มาดูสูตรนี้ก่อนนะครับ สูตรหลักสิบสูตรหลักหน่วยนะครับ เป็นชุด 2 ตัวบนนะครับ สถิติเข้ามาแล้ว 5 งวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 6 มาดูวิธีคิดกันเลยนะครับ ก็ให้นำเลขรางวัล 6 ตัวมาตั้งนะครับ 914 3 2 4 จากนั้นนะครับ ตัวเลขทั้ง 6 ตัวทุกตำแหน่ง นับเพิ่มไป 2 ครั้งนะครับ 9 เป็น 0 เป็น 1 นะครับ 1 เป็น 2 เป็น 3 4 เป็น 5 เป็น 6 3 เป็น 4 เป็น 5 2 เป็น 3 เป็น 4 4 เป็น 5 เป็น 6 ก็จะได้มา 3 แถวนะครับ นี่แถวที่ 1 นี่แถวที่ 2 นี่แถวที่ 3 นะครับ จากนั้นนะครับทุกแถวให้นำตัวเลขทั้งหมด 6 ตัวบวกกันนะครับ 9 บวก 1 บวก 4 บวก 3 บวก 2 บวก 4 ได้ 23 นะครับ และแถวที่ 2 0 บวก 2 บวก 5 บวก 4 บวก 3 บวก 5 ได้ 19 นะครับ และแถวที่ 3 1 บวก 3 บวก 6 บวก 5 บวก 4 บวก 6 ได้ 25 นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ใช้แถวที่ 1 นะครับ จะเป็นหลัก 10 นะครับ ให้นำ2 บวก 3 นะครับ 2 บวก 3 เท่ากับ 5 นะครับ เมื่อได้ 5 แล้วนะครับ ให้บวก 1 คงที่นะครับ ก็จะได้6นะครับ เมื่อได้6แล้วนับเพิ่มแต้มไป1ครั้งเป็น7จากนั้นนะครับก็ใส่ตัวแทนนะครับตัวแทน6ตัวแทน7ก็เป็น1ก็เป็น2นะครับ ก็คือความหมายบวก5คงที่นะครับ6บวก5ได้1 7บวก5ได้2นะครับ ก็จะได้หลัก10มา4ตัวนะครับจากนั้นหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย ให้ใช้เลข9ตัวนี้นะครับ นำ9มา แล้วก็ลดแต้มไป1ครั้งเป็น8ก็จะได้9กับ8นะครับ แล้วก็ตำแหน่งเลข5ตรงนี้นะครับ ก็นำ5มา ก็ลดแต้มไป1ครั้งเหมือนกันนะครับก็ได้4ก็จะได้ตำแหน่งหลักหน่วย4ตัวนะครับ9 8 5 4นะครับ จากนั้นก็เป็น หลักพันนะครับ ซึ่งหลักพันแอดก็จะเอาสูตรนี้มาให้นะครับ ก็เป็นชุดเป็นสูตร2ตัวล่างนะครับ สถิติเข้ามาแล้ว9งวดนะครับ สำหรับหลักพันก็จะเป็น6นะครับ6 7 8 6 7 8นะครับ หลักร้อย1 2นะครับ หลักสิบ หลักสิบ จะเน้นให้1 2นะครับ และหลักหน่วย8 5นะครับ ทีนี้แอดก็จะจับชุด4ตัวให้นะครับ6 1 2 8นะครับ ชุดเดียวเน้นๆเลยนะครับ ประจำงวดวันที่ 26 นะครับ เดือน 7 2567 นะครับ สูตร 2 ตัวล่างนี้เข้ามาแล้ว 9 งวดนะครับ นี่เป็นสูตร 2 ตัวบนตรงนะครับ เข้ามาแล้ว 5 งวด ก็นำมารวมตัวกันนะครับ ก็แอดก็จับให้ชุดเดียวนะครับ FC ก็ลองจับเอาเองกันนะครับ เผื่อแอดจับให้ไม่ถูกนะครับ แอดจับให้ก็ชุดเดียวนี้นะครับ 6128 และเลขวิ่งเลขรูดนะครับ ล่างนะครับ เผื่อ FC ท่านใดชอบสายวิ่งสายรูดนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปหวยลาวพัฒนา 4 ตัวให้ FC นะครับ ขอให้พี่น้องชาว สปป.ลาวจงโชคดีนะครับ ในวันศุกร์ที่ 26 เดือน 7 2567 และก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ